เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas ในพาร์ทที่12แล้วนะครับผมโอเคก็มาต่อกันเลยนะครับผมจากพาร์ทที่แล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองใหม่ไม่เรียบร้อยนะเมือง San f i e r นเองนะเป็นเมือง2ของเกมนี้นะโอเคเดีย๋ยวไม่ทำภารกิจแล้วกันนะเนี่ยมายที่เมืองนี้เมืองนี้ทีนี้คือแบบต้องแบบพาท,ทัวร์หน่อยนะโอเคซึ่งอย่างแรกนะ ก็จะมีแบบไอเทมแบบสะสมอันใหม่นะครับที่เขาเรียกว่าโฟโต่ออฟมั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับก็คือถ่ายครบ50อันนะครับก็จะมีอาวุธมาเกิดตรงบ้านเรานะนะครบับพ่นสีแหละเนอะเดี๋ยวผมไปแบบไปเก็บมานอกรอบแล้วกันโอเครถตำรวจโอเค,อเคแบบไปนี้หน่อยดีกว่านะมันมีแบบไขม่มวยอยู่นะเมืองนี้คือแบบท่ามวยมันเจ๋งมากนะครับเท่าที่ผมจำได้ ไปนี้เลยดีกว่าไปฝึกไว้ดีกว่านะอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ปะลูกที่ออกกระดูกายน่าจะใช่โอเคตัดนี้ไปเนอะตัดดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลากินนะเดี๋ยวตัดตอนเนี่ยมันหันพาทีนี้นี่คือติดลิเกสิทธิ์ละไม่ใช่พาทีแล้วดิพาที่สิบนะครับคือแบบวันนึงนี่คือแบบอัดแบบหลายพาสมากนะก็เลยแบบจำสับสนละ ตั้งใจแบบต้องรีบเร่งนะยแต่แบบเกมมันจะไม่จบเราก็เลยแบบแค่ยาวๆเลยตรงไหนวะค่ายมวยตรงนี้ปะทำไม่ได้ละยังไงตรงนี้ค่ายค่ายงูเห่านะครับคอบ้าโอเคเป็นแบบประมาณว่าเป็นกังฟูนะครับฝึกมวยกังฟูโอเคเราจะแบบฝึกกับมันได้เลยนะอยากจะเป็นนักรบใช่ไหมกดวายนะครับ ก็จะไ,ได้แบบฝึกกับมันนี่มึงต้องเจอกำฟเหรอเอาแค่นี้เหรอวะมึงง่ายไปไหมเนี่ยมาวิ่งกดแบบคลิกข,ขวาแล้วก็แบบกดต่อยกดไม่ใช่กดไม่ใช่แบบกดต่อยแบบปกตินะต,ต้องกดแบบ enter เออจะไ,ได้แบบท่าพิเศษมาก็คือบบกด enter นี่กระเทิบโหเท่ กระเทือทีได้แบบสะใจเลยโอเคกดกรเทือกแบบรัวๆเพื่อใช้ท่านะครับโอเคลองกับมันดูมาต่อยกับมึงด้ทา่ามวยที่มึงสอนกูนะี่แหละไม่ใช่ไม่เก่งวะไม่เอาไม่เอามึงเอาเหรอไอ้เหี้ยงออกคือไ,ไอสัตว์มึงควนะยันหน้าเรียบร้อยฟาดนี่มึง ทึบพึ่บไข่แม่งพึ่บไข่เรียบร้อยโอเคเป็นท่าที่โคตรเท่นะเก้แค่นี้แหละทำภารกิจต่อดีกว่าไหนถ่ายรูปดูผมไปทำมาแบบที่หลังนะทำมันนั่งรอบอันนี้นี่คือแบบภารกิจอย่างเดียวเลยอาจจะแบบทำเป็นคลิปพิเศษนั่รอบมาก็ได้นะจะดูก่อนถ้ามันถ้ามันไม่แบบยาวเกินไปโอเค ไปทำธุรกิจของ CJ นะครับโอเคจอดรถเก็บไว้นะครับไปทำธุรกิจต่อเลยไม่เสียเวลานะครัเชยลืมเซฟด้วยช่างแม่งทำไม่งี้แหละค่อยเซฟตอนจบภารกิจทีเดียวนะแมวไฟเจอไฟเบอร์อินโยแฮสวมดอกไม้บนหัวนะภารกิจนี้ไอ้เวนอะไรเอ้ยเชยจะเป็นขยะชัดชัดเชยกูพิษ ด่าเละเด้อให้กูมาอยู่เที่นี่เลยเด้อใจเย็นก่อนเกิดไรเราก็ยังไม่ตายข่าวเพื่อนผู้เดินทางสลายอยากจะมีเหตุการณ์ลงได้กันที่นี่เหละข่าวตอนจะทำให้เสียบรรยากาศกันในแต่แกแล้วก็ยากด้วยจะไปบันชิมหายอย่างนี้ตายญาติผมเลยเหรอตาบ่นเด้อหัร้อน ผิดเองแหละกูโมโหจนบ้าแต่ที่แม่ใยะเกินไปกูทับอแล้วเบมันจะไม่เบื่อลงรถอ้ปากไปดีกว่าจะพูดอย่างเงี้ยี่ยังเปนที่สุดเลยทำไมไม่แบบทำอะไรสักอย่างกับมันให้มันดูดีที่สุด เราจะช่วยเองเราคอยเลื่อพี่อยู่แล้วมันจะมีพลังงานเกิดขึ้นที่นี่นะชดีกัเพี้ยนประจำเลยพ่องกระถางนะดูนกัญชาจะาแบบบ้าเ,เลยเมากัญชาจะเอากูสิเพื่อนรู้จักคนเยอะนะแถวนี้คนดีซะด้วย ตไปกับไอ้ตาแก่บ้านี yeah. ้แล so okay, ้ววะเราชอบหนาเขาเท่าไหร่นะทำอย่างนได้ตอนนี้มีที่พึ่งโอเคมันจะพาเราไปทัวร์แล้วตะแก่คนนี้เราจะไปหาเจตโต้ก่อนมันสุก่าอยู่แบบแถวแบบอันนี้และลงรถแถวไหนเนี่ยแหละอยู่ไกลไหมวะเนี่ย โอเคอยู่แ s วแ i บอิสต์เบด e บ b ิดเอถ้าผมจเชื่อไม่ผิดนะที่จพูดเมื่อกี้นี้โอเครถไม่ขับยากว่ะปัดไปปัดมามาทางนี้ป่ะโอเคเราจะใช่แล้วตรงนี้เลยโอ ไปมีทางกับเพลิรให้เล่นด้วยนี่เก็บเลยโอเคเจ้าต้องบีบแตะกดแคปล็อกโอเคเกอ์เจตโตมาเร็วมีงานให้ทำติดมันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตกลุกดกชาอีกนะคาร์ลเจตโต โอเคไปที่โรงพยาบาลเดิมรู้จักคนเดียวชิบหายป่วยหร s อไงไม่ใช่สร้างคอนได้กันยาวอคสร้างแคนดิมช่งนี้แบบโจมแบบกำลังสร้างตัวลบลมสบายชิแคนเด r e วันเ c ิมโอเคขานกบงตรงนี้ไปได้ปะ เราจะได้นะทางผ่านพอดีโอเคมาถึงที่โรงพยาบาลที่บรรว่าแล้วนะม่ทำอะไรวะเนี่ยยันป่วยแล้วโอเคขอบอกเข้าไปเหมือนกับเปแบบอารีเก่าบ้านเดิมมาณนั้นแหละโอเคเป็นใครแล้วโอ้มาขายฮอทดอก แล้วมุกบาร์ดี้ทำไมวะเนี่ยขับไปขับมารวมรมสมาชิกแคทคนต่อไปนะโอเคไปอยู่แถวไหนวะเนี่ยขายขอดอกเนะจี้ไอขรถขอดอกมันแล้วแหละมันบีบแต่โอเคไปจอดให้ตรงอีกตัวนี้บีบแต่โอเคนี่คือดเวนเหมือนทำธุรกิจขายขอดอกเชียหัวทองดีแล้ว เกิดอะไรขึ้นหรอเพื่อกูขขาเป็นแบบได้แบบขอความช่วยเหลือด้วยรู้ไปยังไงก็สบายดีมันอย่อยากที่ต้องแบบแต่การนี้หน่อยแต่แบบจะตามไปที่หลังแล้วกันโอเคเอาไว้เจอกันแล้ดูแม่ขับรถ What What the Fuck เฮเชี่ยไม่น่าจะบ้ากับผมว่า นัาจะแบบขับอย่างนี้จริงๆครับ้วมันจะพาไปไหนมาเนื่ยจะพาเราไปไหนเนี่ยอันนี้คือแบบเสียงอาจจะขึ้นจมูกอีกแล้วนะาการแบบงยครับเป็นอยนี้แหละมูกผมไม่ค่อยโล่งนะพอไปกินยานี่คือแบบ อยู่ยากมากโอ้โหสัตว์มุ่งเลี้ยวมาอย่างนี้ขับมาโค้งส้นตีนนะโอเคเป็นตัวไหนมาเนี่ยตรงนี้นะนอ่ะไม่ใช่ไชินกับการใช้ GPF-PA5 s ในามานะครับก็เลยขับแบบนี้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่จดุดยิวไหม ใครวะโอ้ชิ้นนี้มันจะเป็นแบบอดีตเก่ามันเคยมีเรื่องกัน okay, มันดูระแวงมากและต่อไปเนี่ยเชื่อว่าซิโลโแบบอ,อมนช่างมากมาสมัสมซอมสเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะเป็นช่างยี่โคตรเก่งก็เลยแบบอยากแนะนำ ผมจะพูดซ้ำทำไมวะไปหาคนที่มาเชื่อว่าซีโร่แล้วกับภารกิจแบบที่แบบภารกิจยากในตำนานเนอะของมันผมยัไม่รู้ว่าผมจะทำหรือเปล่าแต่คงจะไม่ยากเท่าไหร่เคยแบบทำมาหลายรอบแล้วนะเล่นภารกิจมันนี่ก็ผมนี่ก็คือแบบ มันน่าจะยาวหน้าดูนะแต่ละพาร์ทอันนั้นนี่คือแบบน่าจะยาวหน้าดูเดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับอาจจะไม่ทำ <c oughs> คือมันไม่ต้องทำก็ได้นะได้จบได้เหมือนกันมันไม่ได้บันนบงคับก็ยังดีไปแต่ผมจะแต่คือผมอยากจะแบบแก้ให้มันแบบในเ,เรื่องสมบูรณ์มากที่สุดนะไม่อยากตกหลน่นนะครับคือแบบจะไม่กลับมาเล่นอีกแล้ว สำหรับในเรื่องเกมนี้โอเคพาเลิดถอยไม่โอเคแมงเล็กบิดมาครับเด็กเนิร์ดเนิร์ดการตึงตัวนี้ไม่โคตรใช่ไหมมาเกตชุดเข้ามาแล้วโอเคไปขรบแล้วเนิร์ดซิโลนี้เขาไม่หัได้ตรงนี้มีปืนอยู่ดีกว่าแว่หน่อยแว่หน่อยแว่หน่อย โอเคเก็บปืนนี้มา Desert Eagle เป็นปืนที่โคตรแรงนะครับพลาดไม่ได้โอเคขึ้นไปเดี๋ยวภารกิจเฟลโอ้โหเชี่ยมาจากไหนเนี่ยอยู่ที่ใบกระขับแบบดุมๆเข้ามาโอเคนี่ไงเพิ่งมาแล้วนะพอขาวค้อนดอกโอเคจอดตรงนี้ โอเคที่นี่แหละลงรถไม่ขอโสมมิกจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยต้องแบบสีก็หนักกันแหละต้องการโชมที่ตรงนี้ซ่ามันนี่แล้วซ่ามัเจะโตแล้วเราเวละาซีโล ส oh, hey, hey, hey ่งผมไปชี้ซ่ามั้งแบบเขาเหมือนพี่แม็คโูแกนะว่าส่งแบบอย่างเงี้ยเขาเหมือนส่งเกียร์ส่งเกียร์ Fix <fixing> it up and sell it, or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger. I don't know, sis. This all sounds <coughs> big a to I to get on his feet, and when it does, we are going to have money. If you want to make something of <coughs> <coughs> <your own> <coughs> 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 you got to let your money work the property thing. Okay. you <coughs> look, <I wouldn't coughs> look, <I> <coughs> what to make some know you to make some You're going to make some money. a เป็แฟนผมแล้วโอเคเดี๋ยวนอนเาอรกินที่ไม่ได้เฮียอะไรเลยอ่านที่เสรเอวามาโทรว่าอย่างไรเลยออร์รคนเงินของไอ้บิ๊กสโมกนะทำก็จะได้เงินอเคไม่ต้องทำแม่งอ่ะเกือบเงินเราเยอะอยู่แล้วนะไม่ต้องทำโทรเฮียอะไรมาอีก่ยเคยโทรมาอีกวะ ข้า <C arlos> มึงแบบยุ่งไปเนี่ยไม่เลยติดใจที่โทรมาแลมาแบบหาผูได้แล้วที่ร้านแบบขายกระบิ้นบะครับอะไรแบบนั้นนะครับมาขายของเล่นโอ,อเคคือภารกิจของมันนี่เองมีภารกิจเพิ่มขึ้นมานะครับตัวแซดของซีโร่โคตรยักโ okay. อเคเดี๋ยวเซฟก่อนนะครับโอเคเซฟครับไปดีวูว่า นี่ละกันภารกิจป่นโอเคทำภารกิจต่อไปลนะอาวุธก็พร้อมอยู่จัดไปห้าห้าวีทิปภารกิจอะไรของบันวะเป็นยังไงล่ะซานฟิโลอ่ะเป็นเชียร์มากก็มึงจะมาอยู่ที่นี่กับกูนะใค,นะครโทรมาหาเราเสียงนี้<ล>ไอ<ง>เทมไปดีนี่วะทบตำรวจชั่วนะ compañero pole for m all an a the street e in ผมอยากจะฆ a าใ r รอย่าง a งิน s a าะเขาเป็นคดีเออ n อ้ย m กูจะไปหามันได้ไงล่ะมันอยู่ในโรงแรมแถวนี้แหละโอเคไม่ใช่งานเรามาทำอีกแล้วเนะโอเคจัดไปไปหาที่แบบ ตรงแล็บที่ไหนสักที่นึงโอเคต้องหารถก่อนคันไหนดีวะาแท็กซีแ่แบกเลยแล้วกันโ okay, อเคทดสอบแบบปืนใหม่หนะ <c oughs> น่อยแล้วดีเซอร์ตอีเกิลเรียบร้อยหัวขาดเ <c oughs> สกับลงมาตายนอกรถเนอะหัวขาดแล้วมึงออกมานอรนกรถได้ไงวะไอ้เชีย่ยโอเคเปน็นไหนวะเนี่ยอยู่ไกลพอสมควรตดัดดีกว่านะครับเดี๋ยวยาว อ๋โอเคมาถึงแล้วนะเป็นภารกิจที่แบบที่เราแบบว่าจะมารับจอบเป็นแบบพนักง,งานโรงแรมอะไรประมาณนั้นนะแต่งตัวมันบ่อยอะโอเคเราต้องไปอ๋อราเคือแบบตตางม,มันไปโอเคไปโอเคแบบเราต้องแบบเอาชุดมันมานะโอเคขึ้นมาแม่งเลย ตามติดแน่นอนนะครับขึ้นมาอย่างเงี้ยโอเคต้องเอาชุดมันนะป้อมตัวเป็นบ่อยนะครับมึงขับชา้าจังวะเฮ้ยโหแล้วดูมึงจอดรถอย่างเงี้ยเป็นบ่อยก็จอดรถกันอย่างเงี้ยหรอสัตว์มันนี่เลยมึงต้องเคลียร์มึงจะไปไหนไอาาสัตว์เธอแม่งเรียบร้อยโอเค เรียบร้อยนะครับจัดการแบบปลอมตัวเรียบร้อยแกแบบขโมยชุดมึงเล่นเอาตายเลยเหรอวะโคตรโหดอ่ะซีเจนะครับกระเทือบจมแบบกองตีนเลยโอเคปลอมตัวเป็นบ่อยเรียบร้อยเฮ้เช่นนี้มันเด็กใหม่นี่วะมันไม่ได้แปลงี่แล้วนะผมพากเองอ๋อดีเอมันจะแบบ อ๋อเช่นนี้คือแบบคนที่มันชื่อว่าดีเอนะครับของมันเหมือนแบบจะเป็นคนใหญ่คนโตนะครับโอเครอมันมาต้องรอมันนานหน่อยนะครับตอนตอนกลางคืนนี่นแบบวัดอันนี้นี่คือแบบเห็นรถแบบเงามากๆนะครับโอเคอย่างกับแบบเลเทซิง่งโอเค เช่นนี้ไม่ใช่มันยังมาไม่ถึงนะ hey, ไอ้พวกนี้มันแบบจัดก,การไปเราก็รอของเราไปนะโอเคโอ้ยเซตตึกม่แแบบยังแหลมอะยังกับพีระมิดบ้เนะมืองนี้นี่แม่งสวยจริงๆวนะ่ะเป็นเมืองที่ผมชอบอีกเมืองหนึ่งนะโอเคสุดท้ายน่าจะเป็นแบบของมันแล้วแหละ หรือเปล่าวะไม่แน่ใจต้องจะใช่แล้วแหละเนะี่ยตั้งไปหมดแล้วเพื่อนเรามันมาถึงยังงวะโอเคเราก็ว่างงานแล้วนะตอนนี้อ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อแล้วคอยมันอยู่ตรงนี้ไหมคนระับแล้วเมื่อไหร่แม่งจะมาวะนี่ปะนี่ไงผมจะลดมันได้ ไอตรงนั้นเนอะไอ้คันนั้นอะอนี่ไงแมงมาาละมันแน่ๆโอเครอแมงเลยได้ปะไม่ใช่ต้องเอารถมันไปก่อนนะเป็นให้ฆ่ามันใช่ไม่จับเวลาเห็นแล้ววะอ๋อยัดยาดนะภารกิจนี้ใส่ลายป้ายสีนะข้ามแบบขับชนเนี่ยมังตรงนี้คือแบบจะขับชนได้อยู่นะครับ เพราะฉะน,นั้นต้องรีบครับช้ามากไม่ได้เดี๋ยวแบงคเฟลโอเคนี่ไงขับมาตรงนี้จัดไปการจัดยานะลอยจากนั้นก็แบบขับไปจอดให้มันที่เดิมมิเชร์ ตรงนี้นี่คือแบบขับชนไม่ได้นะันกิจที่แบบว่ายากพอสมควรต้องแบบอ้าแบบขับชนโอเคต้องรีบขับด้วยไ,ไอ้สัตว์เกือบเกือบล่อเสาแล้วสองไฟจราจรโอเคถึงแล้วโอเคไม่ยากเท่าไหรน่นะ พ่อองตายสัตว์เกือบไปไอชี้ให้ดีนะชนแค่เสาเฉยๆเกือบไปแล้วไม่ละมึงสัตว์ขับเพลินเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้โอเคค่อยๆจอดแบบนิ่มๆเรียบร้อยจากนั้นก็ไปข้างนอกรอดูผลงานนะครับว่าแมงจะทำหน้ายัางไงนะตอนมันกลับมาแมงจะแบบจะเป็นยังไงรอดูแบบรีแอคชั่นมันอะไรประมาณนั้นครับเรียบร้อย นี่คือวีทิปนะมีสิ่งของแบบมีแบบของเทพมาดูกันว่าของเทพคืออะไรกัญชาแน่ๆนะครับตำรวจอย่าขยับออกมาจะรถตัวนี้ดีเอเรียบร้อยนี่ไงเกมเนอะภารกิจนี้เรียบร้อยมันสวยแล้วแหละเจอดักเต้นรถนี่แม่งแบบเงาดีจริงๆเลยว่ะอยากทะเลทรายจริงๆครับ เลยนะผมไม่เคยเห็นมันก่อนเลยนะมันมาได้ยังไงนี่โดนตบหลังแหวนเรียบร้อยตำรวจเป็นคนโหดโอเคเรียบร้อยโอเคเสร็จสิ้นภารกิจนะครับสมาร์ทแบบมานทำงานได้อีกนะคจะเก็บเมียวอะได้เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคต่อยแม่งไงสัสเฮ้ยแมงเอาวะเฮ้ยเมลมีมิดโอ้ ต้นต้นรัชนใช่ไหมเอาอันนี้นะมึงเอาไอซับมึงมีดเหรอมึงมีดเหรอนี่มึงเจอส้นตีนนี่เงมึงมีดมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกชาวมวยกูขังกว่าโอเคเก็บมีดมาครับเอาไอเช็ดคอเล่นๆโอเคแบบกลับบ้านไปเซฟนะโอเคเซฟนะเก็บลืมโอเคเซฟทับอะไรอยว่นะนี่นะครับธนิกรเก่าๆนะ โอเคเสมาเป็นตอนเช้าเลยอะไรวะตำรวจได้จับโจรนะสิ่งที่แบบอาดูได้ง่ายๆในเกมนี้นะโอเค this construction กันแล้วแบบขยันทำงานนะเป็นยังไงบ้างเขาเกิดเชียร์อะไรขึ้นเนี่ยคือดูมันกระีแบบขนาดนั้นเลยหรออ๋อคือแบบมีคนทำแบบด่ามันนะครับโอเคใจเย็นก่อนอชิ้นนี้ก็โหดหลือเกิน ะเดดี๋ยวจจััการมนเองป่าเคเองโอเคต้องไปแบบสั่งสอนแม่งซะหน่อยนะครัไอ,อพวกเช่นนี้เนี่ยเงนะครับเพื่อแบบกรรมกรก่อสร้างโอเคต้องไปถล่มบ้านมันนะครับแล้วฆ่าแบบหัวหน้ามันโอเคอ๋อคือแบบหัวหน้ามันเข้าห้องน้ำอยู่อะไรประมาณนั้น าการแม่งโอเคตั้งแรกต้องแบบรถอันนี้ก่อนรถไทยนะโอเคไปแล้วหนึ่งหลังเรียบร้อยเฮ้ยระเบิดมาไม่ได้เชื่อรถติดไฟยังม,มีระเบิดไว้ได้โอ้ยจริงๆรยิงเอาก็ได้นะไม่ต้องอย่างนี้มันกว่าไล่ชนแม่งไล่เหยียบแม่งเนอะ โอเคให้ขับตามมาแล้วช่างแม่งแม่งยังติดไฟอยู่เลยวะอย่างงี้ไม่ปลอดภนะัยเนี่ยแม่งระเบิดโอ้ยเชฟเล่นปืนเลยมึงเจอปืนนี้หน่อยดีเซอร์อีเกิลโอเคมึงลงไปถีบแม่งเลยโอเคอีกหนึ่งหลังนะตรงนี้ทางไปเรียบร้อยเอาโอ้ยเชฟแม่งให้ชนเลยโหจะง่ายแม่งง่ายเลยเว้ย กินให้ชนเฉยเนอะยอมตายอะไรประมาณนั้นผมไปมากันเป็นแก๊งเลยเหมือน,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 นกันหมดเลยพวกนี้น่าเหมือนกันหมดแล่งได้กันเองอีกแล้วเนะอะเมย์มันจะมันจะมาล่อมึงใจเย็นแงเดินแบบเก่าเข้ามาเลยเรียบร้อยโอ้ยนี่ไงหัวหน้ามันเข้าห้องน้ำอยู่แต่บ้านเราไม่น่ามีหรอกนะห้องน้ำอย่างเงี้ย งใช่แล้วเนี่ยวิอยากจะเห็นเลยอ๋อคือแบบเอามันแบบฝังไปเลยแล้วก็แบบทับด้วยปูนนะเทปูนแบบฝังแม่งไปเลยฆ่าหกปูนนั่นเองแม่งโหดไร้ยว่ะมึงยิงไหนซะพนักงานเขาพกปืนกันได้หรอวะนี่มึงมาทำงานหรือมาทำอะไรกันเนี่ยแม่งพกปืนด้วยนะคนโหดอ๋อไอ้เชนน่าติดบัค ไปพร้อมลูกพี่มเลยแล้วกันโอเคค่อยดันไปนะครับโอเคโอเคงลงไปเรียบร้อยตอนนั้นก็แบบแปลรถบกปูนนะครับไอเช่นนี้ก็โหดเหลือเกินเรียบร้อยโอเค แรงไม่อยากใช้เยอะเนอะเปืองเอาไปใช้ภารกิจอื่นดีกว่าเนอะโอเคหมกปูนทับแม่งโอเคเรียบร้อยตายแน่นอนนะอย่างงี้ไม่ต้องสืบเลยโคตรโหดฆ่าหมกปูนเลยทีเดียวเนะ สมควรโดนหาเรื่องใส่ตัวเองนะครเดิมร้อยเส้นภารกิจไม่ได้อะไรอีกแล้วให้แบบเงินมาซะหน่อยก็ได้นะจริงๆโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวใครโทรมาอีกวะกำลังจะปิดพผัดใครล่ะทีเนี <S <S ้ยคิดเจอโต้นะเว้ยเจอโต้ว um ่าไงกูคุยกับซีซ no. ่าแล้วไอ้กูคิดว่างนะหมายถึงแบบ มาแบบ่ซีเซอร์กูก็กูแล้วก็แบบเพื through, and and like, ่อนกูอะไรขอมันกแบบให้เราแบบแบบเด็กขับรถครับมันก okay. ็เป็นโรงเรยนสอนขับรถก้ากับรถก้ากับรถรถเลยโอเคจะมีแ้เนาเป็นไอเดียของไอเดเวน่นชื่อดเวนครับเด็กสันไวเน โอเคโอเคก็สำหรับ GTX แ a นในพาร์ทนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับผมสวัสดีครับ